สวัสดีครับ ผมเอกจาก Chiang Mai Tour Center ครับผม วันนี้พามาดูสามเหลี่ยมทองคำครับ สามเหลี่ยมทองคำนะครับผมจะเห็น ที่เป็นแท่งเนี่ยนะ จะพาเข้ามาดูใกล้ๆครับผมเห็นไหมฮะ สามเหลี่ยมทองคำ นี่ครับผม ให้ดูภูมิประเทศนะครับ จะเห็นแม่น้ำใหญ่ๆนะครับผมแม่น้ำใหญ่ๆทางด้านหน้านะครับผมเป็นแม่น้ำแม่โขงนะครับ แล้วทางด้านซ้ายมือ อ่าแม่น้ำรวกนะครับ แม่น้ำรวกเนี่ยจะกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นประเทศพม่านะครับผม เห็นไหมครับแล้วฝั่งทางด้านขวามือ อ่านี่ก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ ลาวตอนนี้ก็มีการพัฒนา มาก เพราะว่ารัฐบาลจีนน่ะเขาได้มาเช่า เกาะของลาวเนี่ย นี่เป็นเกาะนะครับผมเช่าเกาะของลาวเนี่ยเป็นเวลา เก้าสิบเก้า ปีเพื่อสร้างคิงโรมันคิงโรมันนี่ก็เป็น สถานคาสิโนครับเป็นโรงแรมเป็นคาสิโนสถานบันเทิงครบวงจรอยู่ด้านในนะครับ เรามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ สามเหลี่ยมทองคำนะครับเพื่อจะให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับผม นี่ครับนี่สามเหลี่ยมทองคำไหมครับ เห็นภาพชัดเจนไหมครับ แม่น้ำใหญ่ๆตรงด้านหน้านะครับผมเรียกว่าแม่น้ำแม่โขงอ่า ไหลมาจากจีนนะครับลงมาถึงพม่าลาวไทย อ่าเขมรนะครับผม ลงไปถึงทะเลจีนใต้นะครับ ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านซ้ายมือ เป็นแม่น้ำรวกนะครับ เห็นนะมามาพบมาเจอกันตรงนี้เรียกว่าแม่น้ำแม่โขงครับ ใครอยากมาเที่ยวแบบนี้นะครับใครอยากมาเที่ยวใครอยากมาลานล้าแบบนี้ใครอยากมีความสุขแบบนี้ก็กิ้งก้างมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด สี่ครับ เอกครับผม